สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมือง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งล้ำค่าภูมิปัญญาไทยเรื่อง มารยาทไทย คุณค่า ก่อนอื่นนักเรียนดูพฤติกรรมที่แสดงถึงการไม่มีมารยาทนะครับ ภาพแรกเป็นภาพ ในการประชุมผู้หญิงคนนี้ไม่เห็นด้วยก็เลยยืนยกยืนขึ้นโวยวายนะครับ ไม่เห็นด้วย รูปที่สองเหตุการณ์เกิดบนเครื่องบินนะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ ไม่มีมารยาทเลยนะครับ เอาขาขึ้นพาดเบาะนั่งของคนข้างหน้านะครับ เป็นการเสียมารยาทอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนอันที่สามเหตุการณ์นี้อาจจะอยู่ในงานคอนเสิร์ตนะครับนะครับดูจากในภาพ ทุกคนตั้งใจฟังเพลงกันนะครับ แต่หนุ่มคนนี้นะครับ โทรศัพท์ ในรูปเห็นคนที่นั่งข้างๆไม่พอใจกันนะครับ เป็นการเสียมารยาทเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับครับต่อมาเป็นรูปพฤติกรรมที่แสดงถึงการรูปแรกเป็นรูปเวลาคุยกับพระครับกับพระอาจารย์ก็ต้องพนมมือไหว้นะครับที่สองเวลาคุยสนทนากับญาติผู้ใหญ่ก็ต้องนั่งให้เรียบร้อยนะครับสำรวม รูปที่สามยืนคุยสนทนากับผู้ใหญ่ ก็ต้องสำรวมนะครับ ไม่แสดงกิริยาที่ไม่น่ารักนะครับ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ channel ของแชมป์กฤษดานะครับ ในวันนี้นะครับหลังจากที่เรามีคอนเทนต์ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้หลาย ๆ อันนะครับ เราเฉียดไปพูดเรื่องวัฒนธรรม พูดเรื่องอาหาร พูดเรื่องสถานที่ พูดเรื่องภาษาเฉียดเฉียดอะไรกันมาเยอะแล้ว วันนี้นะครับก็เลยถือโอกาสว่า เอ๊ะ ไหน ๆ ก็ไหน ๆ เรามาโฟกัสกันเลยดีกว่าว่า ชาวต่างชาติเนี่ยเขาคิดยังไงนะครับ กับคนไทยนะครับ ถามกันตรงๆมาเลยว่ารู้สึกยังไง คิดว่าคนไทยเป็นคนแบบไหนครับ ทีนี้เข้าไปสืบหาข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆ ที่ชาวต่างชาติก็จะคุยกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าความคิดเห็นต่อคนไทยเนี่ยก็ต้องมีทั้งดีและก็ไม่ดีครับ แต่ทีเนี้ยความคิดเห็นที่ดีอ่ะเยอะกว่าความคิดเห็นที่ไม่ดีค่อนข้างมาก แชมป์ก็ไล่เรียงมาดูแล้วก็คิดในใจว่าเอ๊ะเราจะเอาความคิดเห็นที่ไม่ดีเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันไหมแต่พอไล่ๆอ่านดูแล้ว เห็นว่าความคิดเห็นที่ไม่ดีมันจะเป็นในเชิงที่ไม่ค่อยมีอ่ามันจะเป็นเกรียนๆนะครับคือไม่ค่อยมีหลักการไม่ค่อยมีหลักฐานหรือไม่มีประสบการณ์บอกว่าเอ๊ะทำไมถึงคิดไม่ดีเพราะว่าเคยเจออะไรหรือเปล่ามันไม่มีตัวอย่างแบบนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้แชมป์ก็เลยยกความคิดเห็นครับที่เป็นความคิดเห็นต่อคนไทยที่เขาเคยมีประสบการณ์มาเจอด้วยตัวเองหรือมีหลักการมีเหตุผลมารองรับว่าทำไมเขาถึงคิดกับคนไทยแบบนั้นครับเพราะฉะนั้นครับเกริ่นมาเยอะแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับว่าชาวต่างประเทศคิดยังไงกับคนไทยครับ ความคิดเห็นแรกนี้นะครับได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉันไปเที่ยวเมืองไทยบ่อยมากตอนไปเมืองไทยครั้งที่ห้าเนี่ยฉันไปที่ภูเก็ต ฉันเช่ามอเตอร์ไซค์ขับกับพี่ชายไปดูพระอาทิตย์ตกที่ชายหาด หลังจากเที่ยวเสร็จกำลังจะกลับโรงแรมกันอยู่ๆมอเตอร์ไซค์ก็สตาร์ทไม่ติด พยายามใช้วิธีสตาร์ทแบบเหยียบก็ไม่ติด จนผ่านไปสิบนาทีมีหนุ่มไทยคนหนึ่งในชุดกรับสีเขียวมาจอดดูพวกเรา ฉันพยายามถามเขาว่าพอจะช่วยเหลืออะไรได้ไหมตอนแรกเขาก็เงียบนะ จนสักพักเขาหยิบมือถือขึ้นมาพิมพ์เพื่อสื่อสารกับพวกฉันผ่าน Google Translate และเขาก็พยายามช่วยสตาร์ทรถด้วยเท้าแต่ก็สตาร์ทไม่ติด เขาพยายามช่วยฉันเต็มที่จนฉันก็ตกใจเหมือนกันว่าจะมีใครบนโลกนี้ที่ช่วยเหลือคนแปลกหน้าเต็มที่ขนาดนี้เลยเหรอ เขาถามว่าโรงแรมของพวกฉันอยู่ที่ไหน พอรู้ว่าห่างไปหกกิโลเมตรเขาก็ไม่รีรอเลยที่จะพาพวกเราไปโรงแรมด้วยการที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาเองและเอาเท้ายันมอเตอร์ไซค์ของเรา ใช่แล้วเขาอาสาที่จะเอาเท้าของตัวเองยันมอเตอร์ไซค์ของพวกเราไปจนถึงโรงแรมด้วยระยะทางตั้งหกกิโลเมตร ฉันสุดแสนจะประทับใจไม่รู้จะอธิบายยังไงที่คนแปลกหน้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเสนอความช่วยเหลือกันมากถึงขนาดนี้ นี่คือความพิเศษที่ฉันพบเจอจากผู้คนในประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปครับได้กล่าวไว้ว่า คนไทยใจดีมากนะ ฉันไปเที่ยวเมืองไทยและพูดภาษาไทยไม่ได้ แต่คนไทยจำนวนมากก็พยายามสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ ฉันประทับใจเลยแหละ และฉันก็พยายามสื่อสารกับพวกเขาด้วยการพูดภาษาอังกฤษแบบง่ายๆและมันก็ work เลยทีเดียว ฉันใช้เวลาในชีวิตนี้ในการมาเที่ยวประเทศไทยเยอะมาก ฉันเห็นว่าคนไทยจำนวนหนึ่งยังยากจนอยู่ พวกเขาก็ชอบเดินมาขายของถูกๆ แต่ฉันก็ไม่เคยรู้สึกรำคาญเลยนะเวลาพวกเขามาขายของฉัน อาหารริมทางที่ประเทศไทยนี่เจ๋งที่สุดแล้ว อาหารไทยคือสิ่งที่ฉันโปรดปรานมาก กินแล้วเนี่ยไม่เคยรู้สึกแย่เลย ความคิดเห็นถัดไปครับ โดยทั่วไปแล้ว คนไทยส่วนใหญ่นิสัยเรียบร้อย และมีความต้อนรับขับสู้เป็นอย่างมาก ตราบใดที่คุณทำตัวให้ดีและไม่ไปแหกกฎอะไรของที่นั่น พวกเขาก็จะต้อนรับและดูแลคุณดีมากๆ แน่นอนว่ามันต้องมีคนไม่ดีที่ปะปนอยู่ด้วย ทุกประเทศก็เป็นเช่นนั้น อย่างไรก็ตาม ประสบการณ์โดยตรงของตัวฉันในประเทศไทย เจอแต่คนที่ดี และก็เจอแต่สิ่งที่ดี ต่อไปก็เป็นความคิดเห็นของชาวอเมริกันครับ เป็นสาวอเมริกันที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ครับ ความคิดเห็นนี้ค่อนข้างยาวครับ เดี๋ยวลองไปฟังกันครับ คนไทยคือสุดยอดของผู้ให้และการช่วยเหลือผู้อื่น ตอนที่ฉันมาถึงเมืองไทย คนไทยช่วยฉันทุกอย่าง ตั้งแต่ set up โทรศัพท์ หาที่พัก หามอเตอร์ไซค์ให้ เวลาที่ฉันไม่รู้ว่าควรจะไปเที่ยวที่ไหนยังไง พวกเขาก็จะพาฉันไปเที่ยว บางครั้งไปทีนานถึงสามชั่วโมงเลย และไม่ว่าฉันจะขออะไรให้ช่วย พวกเขาก็พยายามที่จะช่วยฉันโดยตลอด คนไทยใจดีต่อชาวต่างชาติมากๆ ฉันเคยอาศัยอยู่มาหลายประเทศแล้วนะ แต่คนที่ประเทศต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบชาวต่างชาติสักเท่าไหร่ แท็กซี่ที่ประเทศพวกนั้นมักจะส่งฉันผิดที่ คนก็ชอบเดินหนีเวลาขอความช่วยเหลือ หรือหัวเราะเยาะใส่ฉันเวลาพยายามพูดภาษาพวกเขาเป็นต้น แต่ที่ประเทศไทย คนไทยช่วยเหลือฉันเสมอ แม้ว่าบางครั้งพวกเขาจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ และฉันก็พูดภาษาไทยไม่ได้ รถตู้กับรถแท็กซี่ส่งฉันถูกที่โดยตลอด แม้บางครั้งฉันจะไม่รู้จักที่ที่ฉันจะไปเลยก็ตาม และเมื่อฉันพยายามพูดภาษาไทย พวกเขาก็จะให้กำลังใจและบอกกับฉันเสมอว่าฉันพูดเก่งมาก แม้ว่ามันจะเป็นประโยคสั้นๆก็ตามที คนไทยเนี่ยเขากังวลเรื่องน้ำหนักตัวมากๆนะ ฉันไม่เคยคิดว่าตัวฉันอ้วนมาก่อนเลย จนกระทั่งมาอยู่เมืองไทย แล้วพวกเขาก็บอกว่าฉันอ้วนหลายครั้ง เวลาไปนวดหมอนวดก็บอกอ้วน เจอผู้หญิงทั่วไป แม้แต่อาจารย์ก็จะพูดไม่ค่อยดีเกี่ยวกับน้ำหนักตัวของฉัน ฉันรู้จักผู้หญิงไทยจำนวนมากที่อดข้าวเย็นเพราะกลัวอ้วน และหญิงไทยมีอายุจำนวนหนึ่งก็ชอบซุบซิบนินทาว่าฉันอ้วนในที่สาธารณะด้วย มองในมุมกลับกัน เมื่อถึงตอนที่ฉันน้ำหนักลดลงเนี่ย ก็จะมีสาวไทยตามร้านค้าที่ไม่รู้จักกัน ทักฉันว่าฉันหุ่นดีมาก มันก็จะงงๆนิดนึงนะ เมื่อทุกคนมักจะพูดถึงความผอมหรือความอ้วนของคุณ เมื่อมองมาที่รูปร่าง คนไทยชอบถ่ายรูปมาก ทุกที่ที่ไปร้านอาหารทุกแห่ง หนุ่มๆสาวๆจะชอบถ่ายรูปกันตลอด เพื่อนคนไทยบางคนของฉันเนี่ยเซลฟี่รูปตัวเอง แล้วก็โพสต์ เฟซบุ๊ก แทบจะทุกวันเลยแหละ คนไทยดูเหมือนจะผิดหวังกับรัฐบาลและการคอร์รัปชัน คนไทยแทบทุกคนที่ฉันรู้จักเนี่ยมักจะบ่นเรื่องรัฐบาลให้ฉันฟัง พวกเขาบอกว่าคนที่มีอายุมากถืออำนาจไว้ทั้งหมด และใช้มันในทางที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ คนไทยอยากมีชีวิตที่ดีและอนาคตที่สดใส แต่ก็ยังรู้สึกสิ้นหวังในการทำให้มันเป็นจริงขึ้นมา คนไทยตัวเล็กมาก ฉันรู้สึกเหมือนเป็นยักษ์เลยแหละเวลาไปไหนมาไหน ผู้หญิงที่นี่ส่วนใหญ่มีความสูงน้อยกว่าฉัน แต่ผู้ชายส่วนใหญ่ก็ยังสูงกว่าฉันนะ การเคารพผู้อาวุโสกว่านั้นสำคัญมาก ที่เมืองไทยไม่ค่อยมีใครกล้าเถียงคนแก่ ไม่มีใครกล้าออกนอกลู่นอกทาง และนักเรียนไทยก็ไม่ชอบถามคำถาม พวกเขาวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่ก็ไม่โต้เถียง เด็กๆจะทำตามคำสั่งของพ่อแม่จนอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ เลย โดยเฉพาะผู้หญิง ฉันเคยพบคู่รักที่ไม่อยากทำงานประจำของตัวเอง แต่ต้องทำเพราะถูกพ่อแม่บังคับ คนไทยมักจะบอกฉันว่าคนอายุ ยี่สิบสาม เนี่ยยังเด็กอยู่ และไม่มีทางจะหนีพ่อแม่ไปไหน แล้วก็ชอบถามฉันว่าพ่อแม่ฉันยอมให้ฉันไม่อยู่เมืองไทยได้ยังไง ฉันก็เลยตอบไปว่าฉันโตแล้ว แล้วก็ไม่ได้ขออนุญาตด้วยในการย้ายมาอยู่ที่นี่ คนไทยมักจะคิดว่าคนจากชาติตะวันตกเนี่ยรวยทุกคน ซึ่งมันจะนำไปสู่อะไรที่เป็นสองแบบก็คือ หนึ่ง คนไทยมักจะคิดของราคาแพงกับฝรั่ง และสอง สาวๆไทยเนี่ยก็อยากจะแต่งงานกับฝรั่ง คนไทยผ่อนคลายสุดๆ และก็แทบจะไม่เครียดกับอะไรเลย ซึ่งฉันชอบอะไรแบบนี้นะ แต่นั่นก็มักจะทำให้งานไม่สำเร็จ ทุกๆคนทำอะไรก็มักจะมาสายไปหมด พวกเขามักจะยกเลิกนัดกระทันหัน และฉันก็มักจะผิดหวังเวลาเราทำงานอะไรไม่ค่อยสำเร็จสักอย่าง ประเทศไทยมีความเปิดกว้างอย่างน่าประหลาดใจ แต่ก็ยังคงความอนุรักษ์นิยมไว้ในในเวลาเดียวกัน เพศที่สามเป็นที่ยอมรับได้ทั่วไป เกย์กับเลสเบี้ยนก็มีให้เห็นเป็นเรื่องปกติ แต่การใส่เสื้อกล้ามหรือการนุ่งสั้นถูกมองว่าลามกอนาจาร เด็กผู้หญิงถูกคาดหวังว่าต้องทำตามที่พ่อแม่บอก และเด็กๆจะเถียงหรือตั้งคำถามต่อผู้ใหญ่ไม่ได้โดยเด็ดขาด บางครั้งคนไทยก็ดูเหมือนจะเหยียดเชื้อชาติบ้าง โดยเฉพาะคนรุ่นเก่าๆ แต่เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยเป็นนะ คนไทยเนี่ยอยากจะมีผิวขาว ถ้าผู้ชายไทยผิวคล้ำมักจะโดนเรียกว่าไอ้ดำ โดยส่วนตัวฉันคิดว่าคนไทยน่ารักมากๆ พวกเขายิ้มเก่งและอารมณ์ดีตลอดเวลา คนไทยสนุกสนาน แม้ว่าบางทีจะไม่รู้ว่าตัวเองโดนล้อเรื่องอะไร คนไทยนี่เขาเป็นกันเองแล้วก็มีความสุขที่สุดแล้ว สำหรับประเทศไทยที่นี่เป็นประเทศที่สวยงามมาก แต่ก็ร้อนมากๆ เป็นประเทศที่ร่ำรวยวัฒนธรรมและมีประวัติศาสตร์ที่สุดยอดมาก เมืองไทยมีอะไรให้คุณเห็น มีอะไรให้คุณดูโดยไม่มีอะไรที่สิ้นสุด ชายหาดสวยจำนวนมาก พิพิธภัณฑ์มากมาย เมืองที่ทันสมัย แถมยังมีวัดสวยๆและแหล่งโบราณสถานอีกมากมาย สุดท้ายนี้ฉันรักประเทศไทยและคนไทยมากๆค่ะ ครับ ความเห็นถัดไปครับ ฉันเป็นคนอินเดียที่มาเที่ยวเมืองไทยสองครั้งแล้ว ไปทั่วเลยทั้งเชียงใหม่ พัทยา กรุงเทพ เกาะพีพี หาดป่าตอง ซึ่งฉันชอบทุกที่เลยแหละ อย่างแรกที่ต้องบอก เมืองไทยร้อนพอสมควร แต่คนที่นั่นสุดยอดและน่ารักมากๆ ข้อสังเกตที่ฉันประทับใจมากที่สุด คือเมืองไทยเนี่ยมีความเปิดกว้างในเรื่องความหลากหลายทางเพศมากๆ เพศที่สาม กลุ่มคน แอล จี บี ที คิว สามารถเจอได้โดยทั่วไปบนท้องถนน ฉันเนี่ยตื่นเต้นมาก เพราะเสรีภาพทางการแสดงออกทางเพศแบบนี้ จะไม่สามารถเห็นได้เลยในประเทศอินเดีย ฉันรู้สึกว่าชาวต่างชาติในประเทศไทยเนี่ย เผลอๆเนี่ยอาจจะเยอะกว่าคนไทยในประเทศซะอีกนะ ฉันเจอร้านอาหารอินเดียและคนอินเดียที่ทำงานด้านไอทีที่ประเทศไทยเยอะมาก และฉันสามารถหาเพื่อนจากชาติต่างๆในจำนวนมากได้ที่ประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนตุรกี รัสเซีย อาร์เจนตินา และฉันก็มีความสุขมากๆตอนที่อยู่เมืองไทย คนไทยใจดีและอบอ้อมอารีมากๆ ฉันเคยใช้บริการรถไฟฟ้าในกรุงเทพ ต้องบอกว่าแม้ว่าคนจะใช้มันเยอะมาก แต่ระบบของมันเนี่ยเจ๋งมากเลยทีเดียว ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือตัวอย่างของความคิดเห็นชาวต่างชาติต่อคนไทยที่แชมป์ไปสืบหามาจากเว็บไซต์นะครับ แหล่งที่มาของความคิดเห็นต่างๆนี้นะครับ ไม่ได้นั่งเทียนเขียนหรือมโนเอาเองแน่นอนครับ เดี๋ยวแชมป์จะเอาลิงก์นะครับที่เป็นต้นของหาต้นทางของคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยมาใส่ไว้ในใต้คลิป ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะกดเข้าไปอ่านก็สามารถเข้าไปอ่านได้สามารถ เห็นมุมมองต่างๆที่ชาวต่างชาติเขามองเรา ไม่ใช่แค่เรื่องว่าคนไทยเป็นยังไง แต่เราจะทราบกันว่าเขามีมุมมองต่อประเทศไทยโดยรวมยังไงด้วย ซึ่งเราอาจจะเก็บคำชื่นชมของเขานั้นเป็นสิ่งที่เราจะมาต่อยอดต่อในอนาคต และเก็บสิ่งที่เขาตำหนิติเตียนต่างๆเนี่ยมาเป็นสิ่งที่เราจะทำให้มันดีขึ้น ปรับปรุงให้มันดีขึ้น เพื่อทำประเทศเราให้ดีและไม่ไม่น้อยหน้าใครในโลกนี้ต่อไปครับ สำหรับวันนี้ครับคอนเทนต์ของเราก็จบเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่ติดตามรับชม กดสั่นกระดิ่ง กดไลค์นะครับ และกดรับชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคอนเทนต์หน้าๆก็จะพยายามหาสิ่งที่น่าสนใจมาฝากกันอีก วันนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับ สวัสดีครับ
ภาษาอังกฤษไม่จริง อังกฤษไม่จริง เพราะฉันเป็นคนไทย
ครับจากการที่นักเรียนดูคลิปแล้วนักเรียนรู้สึกยังไงครับ เราจะเห็นถึง ความคิดอ่านของชาวต่างชาติครับที่มีต่อประเทศไทยนะครับ เราจะ ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับ ยิ้มไหว้ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ต้อนรับผู้มาเยือนอย่างอบอุ่นอย่างมิตรไมตรี ครับ คุณครูสรุปนะครับ ให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของ ความมีมารยาทในการอยู่ร่วมกันนะครับและคุณค่าของการ มารยาทไทยนะครับมารยาทเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับของการอยู่ร่วมกันในสังคม เป็นสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติต่อๆกันมา จนเป็นมาตรฐานหรือธรรมเนียมปฏิบัติของสังคม มารยาทเป็นสิ่งที่ทุกคนควรประพฤติปฏิบัตินะครับเมื่ออยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ด้วยการประพฤติตนทั้งกายและวาจา ให้เหมาะสมการมีมารยาทจะช่วยลดความขัดแย้งระหว่างกัน ทำให้การติดต่อคบหาสมาคมกับผู้อื่น ดำเนินไปด้วยดีเป็นที่ชื่นชมแก่ผู้ที่คบค้าสมาคมหรือผู้พบเห็นนะครับ นักเรียนเรียนรู้เนื้อหาจบแล้วให้นักเรียนทำ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาเพิ่มเติมหน้าที่พลเมืองแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสองนะครับ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบให้นะครับ แล้วเราก็พบกันนะครับวันเปิดเทอมสวัสดีครับ